อยากให้พวกเราเนี่ยถือโอกาสค้นหามนุษยธรรมในตัวคุณเนี่ยไปไขกุญแจในบ้าน AL Q U D S ของเรากัน ในบ้านปาเลสไตน์ที่เรารู้สึกว่ายังเป็นบ้านที่ยังมีเจ้าของ
พี่เอ็มครับล่าสุดงานการแสดงศิลปะที่หอศิลป์นะเห็นผลงานพี่เอ็มตั้งอยู่เป็นเซรามิกเล่าถึงผลงานชิ้นนี้หน่อยครับ
ชิ้นนี้ก็ตั้งชื่อว่า Just Home เนาะมันเป็นผลงานที่พยายามจะสะท้อนว่ามันเป็นตัวกุญแจที่เห็นเข้าใจง่ายๆ คือกุญแจ และกุญแจมันก็สะท้อนได้ง่ายคือกุญแจบ้านนั่นเอง สิ่งที่วางเรียงกันมันเพียงอยากจะบอกว่า อันนี้มันก็แค่เรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นเนี่ยมันหลงเหลือสิ่งที่อยากจะให้คนได้รับรู้ว่าอันนี้มันคือยืนยันความเป็นบ้าน คือกุญแจและซากปรักหักพังของบ้านตัวเองอย่างเงี้ยที่อยู่พร้อมกุญแจและบางคนเอากุญแจมาแล้วก็ไขประตูไม่ได้อีกแล้วเพราะไม่มีซากบ้านเหลือไว้แล้ว มันยังเป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะตราตรึงเรียกจิตสำนึกเราว่าเขายังยังเป็นเจ้าของบ้านอยู่ ตัวเขาไม่อยู่แล้วบ้านไม่อยู่แล้วกุญแจไม่อยู่แล้ว แต่เนี่ยเป็นสิ่งยืนยันว่าการมีอยู่ของบ้าน
เล่าย้อนกลับไปนิดนึงครับบางเอ็มทำไมบางเอ็มเลือกในการเล่าเรื่องผ่านศิลปะ
ศิลปะนี่เป็นอะไรที่มันเข้าใจได้ง่ายเนาะที่คนเราเปิดใจที่จะยอมรับฟัง พยายามมองว่าศิลปะเป็นเรื่องของวิถีชีวิต เป็นเรื่องของจิตสำนึกของจิตวิญญาณ ง่าย ๆ ที่คุณได้เห็น และพอเราถ่ายทอดผ่านศิลปะมันเป็นการดูดซึมเข้าผ่านระบบย่อยได้ง่าย ถ้าเกิดออกมาเป็นนามธรรมมากๆเนี่ยเราก็พร้อมที่จะอธิบายให้คนเข้าใจ และอันนั้นเป็นจุดเชื่อมเพื่ออยากให้วางอะไรบางอย่าง เพื่อให้คนมาตั้งคำถาม เพราะบางทีเราตะโกนมันหนักมากแล้ว เราตะโกนจนไม่ได้ยินเสียงอ่ะจนทุกคนปิดหูปิดตา ปิดปากทุกอย่างแล้ว บางทีการที่วางเฉยๆให้เขามาเห็นแล้วตระหนักคิดว่าเอ๊ะมันคืออะไร การตั้งคำถามด้วยตัวของเขาเอง แล้วเขาอยากมาหาคำตอบด้วยตัวเขาเอง และนั้นเขาอาจจะได้คำตอบที่เขาเข้าใจมากที่สุด
บางเอ็มทำกิจกรรมหลายๆกิจกรรมนะถือได้ว่าใกล้ชิดกับเยาวชนงานล่าสุดที่บางเอ็มจากการเดินขบวนประท้วงของปาเลสไตน์ใช่ไหมบางเอ็มแนวคิดนี้มาจากไหน
ก็ในนาม Just Home นะเราตั้งแต่ตอนแรกๆอะที่เราเห็นว่าทำไมสามจังหวัดเงียบจังณเวลานั้นอะเนาะมันเป็นอะไรที่แบบอึดอัดอึดอั้นแบบอั้นมากเลยแบบอยากจะปลดปล่อยแล้ววันนั้นมีกลุ่มน้องๆที่ยะลาเนี่ยเขาก็เดินขบวนด้วยตัวของเขาเองแล้วก็ถือธงขับมอไซค์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปทาบทามเฮ้ยเราเรามารวมกันเลยดีกว่า เรามาจัดพื้นที่ให้มันแบบแฟลชม็อบที่มันใหญ่กว่านี้ได้ไหมและเป็นจุดเริ่มต้นที่เราก็เริ่มเข้าใจในแก่นของการที่จะต้องปลุกจิตสำนึกจิตวิญญาณของคนในพื้นที่ เพราะว่ามันเป็นไม่ใช่เรื่องแค่ชาติพันธุ์นะผมรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่ในความผมเป็นคนมาลายูนะที่ผมอยากจะให้ความภาคภูมิใจว่าเรายังนึกถึงความเป็นมนุษย์
ครับ
ความเป็นมนุษยธรรมที่เราที่เราเรียกร้องมาตลอดในเรื่องของมนุษยธรรมนะเรารู้สึกว่าอันนี้เป็นจุดที่จะสามารถรวมตัวให้คนเข้าใจ แล้วก็เราก็เรียกร้องเชิญชวนเยาวชนมาลายูเนี่ยตื่นตัวทุกคนเราเราก็มีความสุขนะในเวลานั้นคือว่าไม่ใช่อย่างที่เราเข้าใจแล้วแหละว่าไม่มีใครเอาทุกคนอัดอั้น แล้วพอเรามาประเดิมจาก Just Home ในในช่วงเราที่เราเรียกว่าซีรีส์แรกอะเนาะซีรีส์แรกเราเดินจากแม่น้ำยะลามาถึงปัตตานีด้วยระยะทาง สี่สิบสอง กิโลเมตร ซึ่ง เทียบเท่ากับกาซาไปราฟาพอดีเป๊ะเลยเราถือว่าเราอยากให้ปลุกจิตสำนึกให้คนมาเดินเนี่ยให้ได้มีอารมณ์ร่วมว่าพี่น้องที่ถูกขับไล่จากบ้านเกิดของเขากาซาไปราฟาโดยที่ช่วงราฟานี่ก็ยังโดนถล่มอันนี้แหละเป็นจุดเชื่อมเราก็เลยเดินขบวนจากยะลามาถึงปัตตานีจากแม่น้ำยะลามาถูสู่ทะเลปัตตานีเราก็เรียกว่าซีรีส์แรกเราก็เรารู้สึกว่าเราพร้อมแล้วทุกคนมันน่ารักอะเด็กๆเยาวชนรวมพลังกันทั้งปั่นจักรยานกันตอนนั้นก็ถือว่าเป็นการรวมตัวของทีมจักรยานที่เรามีกลุ่มจักรยานน้องๆจะปั่นจักรยานอยู่แล้วเนี่ยรวมตัวตั้งธงแล้วก็ปั่นจักรยานมาจากคนแก่ก็มีร่วม
ถ้าเทียบบางทีกับเยาวชนอีกคนละ generation เลยนะทำไมมันถึงเข้ากันได้อะบางที
ผมว่ามันเป็นอารมณ์ร่วมอ่ะเราเราสี่สิบหกเราก็ยังอยู่ในช่วงที่แบบไม่ใช่เยาวชนแล้วใช่ไหม
อ่ะ
<laughs> เออถ้าเกิดเราเรามองคำว่าเยาวชนน่ะ
อืมอืม
เราได้แรงบันดาลใจเนาะสี่สิบปีจากเด็กจนถึงเป็นนักรบของพี่น้องฮามาสน่ะเขาใช้ระยะเวลาในความเป็นเยาวชนอย่างสุดๆจริงๆอะนะ
ครับ
จากการโดนอธรรมจนมาเป็นนักรบจนมาเป็นสิ่งที่เราแทบจะแบบเป็นฮีโร่ในใจเราทุกๆคนอย่างเงี้ยเราถือว่าเป็นช่วงจังหวะวัยที่แบบสานต่อและเราเห็นว่าการผูกพันของเขาตั้งแต่เจนพ่อเจนปู่เจนลูก
ครับ
มันถ่ายทอดมาเป็น ดี เอ็น เอ จริงๆอ่ะคนปาเลสไตน์เราเห็นเด็กเล็กๆอ่ะถ้าเกิดเราเทียบเราแทบอายว่าคำพูดความคิดของเด็กเยาวชนเล็กๆตัวเล็กๆเก้าขวบเนี่ยมันจะมาจากคำพูดที่แบบดูมีพลังซึ่งเรานี่อายมากซึ่งเราแก่เราไม่ใช่เยาวชนนะเราอยากจะกลับมาเป็นเยาวชนอีกครั้งหนึ่งอ่ะเรามีความรู้สึกว่าถ้าเกิดเราเราจะไปเกาะกลุ่มกับคนที่ไม่ใช่เยาวชนไม่น่าจะใช่ละเพราะว่าไม้ใกล้ฝั่งกันหมดแล้วขอเกาะกับน้องๆเยาวชนด้วยแล้วกันยังพยายามจะเรียกตัวเองว่าเยาวชนอยู่นะ
ในสารคดีเนี่ยบางทีพูดถึงเป็นคำพูดของคนที่อยู่ในปาเลสไตน์ว่าคนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยหรือว่าต่างประเทศเนี่ยคุณไม่ต้องส่งเงินให้บริจาคให้เขาหรอกอันนี้บางเอ็มหมายไหม
มันมันมีคลิปหนึ่งอ่ะที่ที่พี่น้องปาเลสไตน์อ่ะออกปากแล้วว่าแบบคุณพวกคุณไม่ต้องละไม่ต้องมาดูอาละไม่ต้องมาส่งบริจาคละไม่ต้องส่งสารละไม่ต้องอะไรละสิ่งที่เรายังคาดหวังจากพวกคุณหรือว่าชาวโลกทั้งหมดเนี่ยเพียงแค่โดยเฉพาะโลกมุสลิมนะแค่คุณมีความเป็นเอกภาพก็เพียงพอละเราจะชื่นใจมากกว่านี้เขาเห็นความอ่อนแอของโลกมุสลิมของพี่น้องมุสลิมที่ที่ปล่อยให้เขาเผชิญชะตากรรมด้วยลำพังในขณะเดียวกันเขามีอีหม่านที่เขาเชื่อมลิงก์กับอัลลอฮ์เป็นที่พึ่งของเขาแล้วเขาก็มอบหมายชีวิตสุดหัวใจของเขาแล้ว
ครับ
เรารู้สึกว่าณเวลานั้นมันทำให้เรารู้สึกว่าอยากเก็บมาเป็นพันธสัญญาใจแล้วช่วงเราเดินขบวนครั้งซีรีส์สองของ Just Home เนี่ยเราก็เลยตั้งเป็นคอนเทนต์ในเรื่องของ I Promise เราทำธงประมาณสามสิบเมตร
โอ้เห็นธงใหญ่
เอ่อธงใหญ่มากสามสิบเมตรและทุกคนน่ะไม่ต้องมาพูดมาสัญญาใจอะไรกับผู้คนคุณสัญญาใจไปเลยกับอัลลอฮ์แล้วก็สัญญาใจไปเลยกับชนปาเลสไตน์โดยที่ไม่มีใครเห็นว่าใครเขียนทุกคนก็เริ่มลงเขียนในพื้นแผ่นธงอันนี้สามสิบเมตรในแต่
คุณคนเดียวที่รู้ว่าคุณสัญญาอะไร
คุณสัญญาอะไรเพราะเขาไม่มีใครมานั่งอ่านของคุณหรอกเพราะว่าพื้นที่สามสิบเมตรมันใหญ่มากเนาะเราก็เห็นสัญญาใจแม้ทั้งเด็กตัวเล็กๆอ่ะหนูจะตั้งใจเรียนคือ เด็กรู้แหละว่ากำลังสัญญาอะไรแต่การตั้งใจเรียนของเขาอะมันเหมือนกับหนูจะโฟกัสอะไรสักอย่างหนึ่งอะเพราะเราก็บอกแล้วว่าสัญญาใจให้กับพี่น้องปาเลสไตน์เราจะสัญญาใจอะไรสิ่งที่มันถ่ายทอดด้วยความรู้สึกของคนที่มาสัญญาใจในนั้นอะโหมันบริสุทธิ์มากเลยเนาะผมเองก็คนหนึ่งที่พูดถึงเรื่องของสัญญาว่าเราจะทำให้พื้นที่เนี้ยมีความเอกภาพและอันนั้นอะอาจจะเป็นโปรเจกต์ในชีวิตผมเลยก็ได้เนาะว่าผมอยากให้พื้นที่โดยเฉพาะสามจังหวัดในพื้นที่บ้านผมบ้านเกิดผมเนี่ยมีความเป็นเอกภาพไม่มีความขัดแย้งอันนี้คือเป้าหมายสำคัญเลยถ้าเกิดผมตายแล้วผมได้ได้มีเชื้อเป็นส่วนเล็กๆในการสร้างความสามัคคีในได้สร้างความเป็นหนึ่งได้เนี่ยขอส่วนเสกเล็กๆที่อัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์จดบันทึกให้เป็นเนียตสำคัญผมว่าเจตนานี่มันสำคัญมากๆ
บางเอ็มทำงานกับเยาวชนอุปสรรคหรือว่าบางเอ็มคิดว่าสิ่งที่ผู้ใหญ่ไม่เข้าใจเกี่ยวกับเด็กเยาวชนเนี่ยมันคืออะไรครับบางเอ็ม
อุปสรรคก็คืออายุของผู้ใหญ่นี่แหละประสบการณ์ผู้ใหญ่แล้วก็ผู้ใหญ่ความคิดที่มันแคบลงเรื่อยๆนะความเป็นผู้ใหญ่มันก็จะมีเหตุผลอยู่ตลอดเวลาในขณะเดียวกันคุณไม่เคยให้ใจคุณลืมอ่ะคุณก็เคยเป็นเด็กแต่คุณทำไมลืมตัวเร็วจังอะไรเงี้ยในความเป็นเด็กเพราะฉะนั้นน่ะเด็กอย่างเราเนี่ยต้องการกำลังใจจากผู้ใหญ่
ครับ
และเราพร้อมที่จะทำอะไรก็ได้โดยไม่ต้องหวังพึ่งจากผู้ใหญ่แต่รอการสนับสนุน
ครับ
ให้กำลังใจวันที่ผมจะต้องเดิน Just Home อะเนาะมีหลายคนมาตั้งคำถามว่าไปยังไงกลุ่มไหนกลุ่มยังไงอะไรยังไงทำให้เกิดเหมือนความเป็นห่วงเราว่าเรากำลังไปไปเดินร่วมกับกลุ่มไหนอะไรยังไง
บางเอ็มตอบว่าไง
ก็ไม่ตอบว่าไงอ่ะเรากำลังโฟกัสว่าสิ่งเดียวก็คือยึดมั่นเราจะอยู่ที่นู้นที่เดียวก็คือปาเลสไตน์เพราะฉะนั้นน่ะเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมจะต้องให้ให้ความมั่นคงในก้าวเดินของผมก็คือครอบครัวผมบอกคุยพ่อกับแม่และพ่อแม่สนับสนุนเต็มที่มันก็คือการเปิดทางแล้วมันจะทำให้การเดินก้าวของเรามั่นคงมากจากการ support ในครอบครัวเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราในความเป็นเยาวชนเองเนี่ยก็ต้องให้เกียรติผู้ใหญ่แล้วก็เข้าไปขอคำชี้แนะจากผู้ใหญ่ผมเองก็มีครูนะผมมีผู้รู้ที่คอยดูแลแล้วก็ผมก็ต้องมีอะไรก็ผมก็ต้องพยายามรักษาแล้วก็ปรึกษาผู้รู้ที่ผมเคารพรักครูของผมเอง
ก่อนถึงสุดท้ายมันจะมีคำอายะกุรอานที่
วะมารอมัยตาอิสรอมัยตาวะลากินนัลลอฮะรอมัยคือสิ่งหนึ่งที่เป็นแบบผมยิงธนูนะ
ครับ
มันเป็นสิ่งที่เราอยากจะดุอาแล้วก็เป็นการเริ่มต้นในการอัลลอฮ์บอกว่าและเจ้าไม่ได้ขว้างหรอกหรือหรือว่ายิงธนูที่ผมยิงเนี่ยขณะที่เจ้าขว้างแต่ทว่าอัลลอฮ์ต่างหากที่ขว้างมันคือการมอบหมายและอันนี้แหละเป็นสิ่งที่นักรบฮามาสใช้ในการที่เขาจะยิงเพื่อปกป้องบ้านเกิดตัวเองเพื่อรักษามนุษยธรรมของตัวเองเนี่ยเขาใช้อายะนี้มันเป็นอายะที่แบบตรึงใจผมรู้สึกว่ามันเป็นอายะที่อยากให้แม้กระทั่งเพื่อนๆนักยิงธนูเนี่ยได้ได้ฝึกบทนี้ไว้เนาะเป็นบทที่ทำให้เราเนี่ยไม่ลืมตัวว่าทั้งหมดไม่ใช่ผลงานของเราอะแต่เป็นอัลลอฮ์ต่างหากที่วางให้ถึงเป้าหมายเพราะฉะนั้นน่ะเวลาเราเจตนาเนี่ยเป้าหมายของเราอะแน่นอนอัลลอฮ์จะให้ประสบความสำเร็จจากเนียตของเราเราเจตนาเราไปสู้ถึงที่ไม่ได้แต่อย่างน้อยให้มันมีเจตนาอยากไปสู้ด้วยผมว่าอันนี้แหละมันถึงเป้าหมายที่อัลลอฮ์รับเป้าหมายแล้วกับจากเนียตของเรา
ล่าสุดที่ว่ายังไปที่เขาเรียกว่ายิงธนูที่ประเทศตุรกีใช่ไหมเห็นภาพหนึ่งที่ ลูกชายของเอร์โดอันนะที่ถือธงปาเลสไตน์กับบังเอม
ครับ
เล่าถึงเหตุการณ์นี้หน่อย
คือวันนั้นน่ะเราก็ไปแข่งธนูนะตุรกีแล้วแล้วเราเองก็เป็นคนหนึ่งที่ติดนี้อยู่ตลอดเวลา จริง ๆ แล้วการไปเจตนาครั้งนั้นน่ะว่ามันคงไปอยู่ใกล้ชิดกับปาเลสไตน์มากที่สุดแล้วเท่าที่เราไปได้ เราคงไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่แบบปาเลสไตน์ได้ ใจนี่อยากจะไปมาก แต่ว่าพอณเวลานั้นเราแบบเอออย่างน้อยมันอยู่ใกล้ชิดแล้วอยู่ใกล้ประเทศนี้แล้วก็มีอารมณ์ร่วมอยู่ตลอดเวลาพอไปถึงที่เราก็ขออนุญาตเจ้าของสนามนะว่าแบบผมสามารถถือธงปาเลสไตน์ในงานได้ไหมเรารู้สึกว่าอันเนี้ยเรามีอารมณ์ร่วมกับปาเลสไตน์มากกว่ามากกว่าชาติพันธุ์ของเราเองด้วยซ้ำเขาบอกว่ายินดีเลยที่เนี่ยเราสนับสนุนปาเลสไตน์มาตลอด แล้วก็เป็นช่วงหนึ่งที่เราก็เริ่มดึงถึงธงกับทีมไทยเราที่เราไปร่วมกันนะก็ถือธงปาเลสไตน์ออกไปแล้วก็คนก็เริ่มมาแจมแจมแล้วอีกหนึ่งปรากฏการณ์ก็คือว่าช่วงเปิดพิธี ปรากฏว่าท่านบิลานลูกชายของอันดูการเนาะมาเราก็เห็นมีแค่คนเดียวอะที่ติดนี้เหมือนกันใช่เราก็มีความอุ่นใจ
เหรอ ครับ
เขามาแล้วก็เขาเปิดพิธีด้วยการพูดถึงอุดมการณ์ก็การการอยู่เคียงข้างกับปาเลสไตน์เรารู้สึกว่าโหแบบเออมันเป็นใจเดียวกันเรารู้สึกว่าเราขอถ่ายเขาก็คงชำเลืองเห็นธงของเราเขาก็ถ่ายรูปกับเราอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ภูมิใจนะเราไม่ได้ภูมิใจว่าเขาเป็นใครแต่เรารู้สึกว่าถ้าเกิดจะมีผู้นำคนหนึ่งแล้วก็กำลังโฟกัสเรื่องปาเลสไตน์โดยมีแค่แค่เข็มกลัดเล็กๆมันก็สามารถบ่งชี้ได้ทุกอย่างแล้วสำหรับผมเนาะเรารู้สึกว่าอุ่นใจและเป็นประสบการณ์ที่รู้สึกดีในการไปยิงธนูในครั้งนั้น
ใจเดียวกัน และสุดท้ายคือฝากถึงเยาวชน
ทุกคนมีบ้านทุกคนมีกุญแจบ้านของตัวเองทุกคนอยากจะเข้าบ้านแต่อย่างน้อยมันมีอีกหลายๆคนที่คุณชินชากับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเขากำลังเรียกร้องบ้านของเขาแต่คุณกลับไม่ให้ความสำคัญแล้ววันหนึ่งถ้าเกิดเป็นคุณขึ้นมาแล้วบ้านที่คุณอยู่กุญแจอยู่ในมือของคุณคุณกลับมาปั๊บคุณหาบ้านไม่เจอแล้วอะคุณคิดว่ากุญแจนี่มันมาจากความฝันหรือยังไงอะเราเลยรู้สึกว่าอยากให้พวกเราเนี่ยถือโอกาสค้นหากุญแจของคุณค้นหามนุษยธรรมในตัวคุณเนี่ยไปไขกุญแจในบ้านอัลกุดของเรากันในบ้านปาเลสไตน์ที่เรารู้สึกว่ายังเป็นบ้านที่ยังมีเจ้าของและเราให้ขอให้พวกเรามีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้อยากให้พวกเราเนี่ยไปไขกุญแจให้ประสบความสำเร็จพร้อมๆกัน
Oh, Palestine, you live in me, in every beat and breath. Dum dum da dum da da dum.